คุณพิกุลขอรับ คุณพิกุล คุณหลวงท่านให้มาเรียกแล้วขอรับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพิกุลไม่อยากออกมาก็ไม่เป็นไรนะขอรับ
ข้าแต่งตัวเสร็จแล้วจะออกไปประเดี๋ยวนี้เลยจ้า
เฮ้ย คุณพิกุล
ข้าสวยใช่หรือไม่ ดูสิ ดูข้าสิ
โอ้โห
พอแล้วเจ้าค่ะ
ครั้งนี้นี่จัดหนักเลยนะขอรับ
แน่นอน ข้าจะไม่ยอมออกเรือนไปกับคนที่คุณพ่อหามาให้หรอก
ระวังมันหลุดเข้าปากนะขอรับ
ไอ้ยอด เสียงดังเอะอะอะไรกันวะ ฮะ อ้าวพี่กุล อยู่พอดีเลยลูกไปไปรับพี่หมื่นกันไป
ว้าย
สวัสดีเจ้าค่ะคุณแม่ สวัสดีเจ้าค่ะคุณพ่อ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเล่นอย่างนี้สิลูกโอ๊ยแม่ตกใจ
กุล ที่อะไรตรงนี้อ่ะ
นี่ น่าจะตั้งชื่อว่าพี่เรนมากกว่านะไม่น่าชื่อพี่กุลเลย นางสร้อย
เจ้าค่ะ
นี่เองดูแลลูกให้ยังไงนะถึงได้ออกมามีสภาพเยี่ยงนี้
บ่าวห้ามแล้วนะเจ้าค่ะแต่ว่าคุณพิกุลไม่ฟังบ่าวเลยเจ้าค่ะ โอ๊ยแต่ว่า อย่าโบยบ่าวเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวหลังบ่าวลายบ่าวจะหาผัวไม่ได้นะเจ้าค่ะอย่าโบยบ่าวเลยนะเจ้าค่ะ
เฮ้ย พี่กุลไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยเลยก่อนที่พี่หมื่นเขาจะไม่เห็นสภาพแบบนี้
ฮัลโหลเจ้าค่ะฮัลโหลเจ้าค่ะ หมื่นหารมารอหน้าเรือนแล้วเจ้าค่ะ
ฮะหมื่นหารมาไวอย่างก็เหาะเหินเฮ้ยใจหายอะ เอายังไงดี
เอายังไงดี เอายังไงดี เอาอย่างไรดี
นั่นสิเราจะเอาอย่างไรดีเอา มันกลับมาที่เราได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้ละ ลำเพา ไปหาผ้ามาแล้วก็พันหน้าลูกไว้ อย่าให้หมื่นหารเขาเห็นแบบนี้
ได้ค่ะ
นางแย้มนางสร้อย
เจ้าค่ะ
จับตัวพี่กุลไว้อย่าให้ไปออกฤทธิ์ออกเดชได้อีก จับตัว
เจ้าค่ะบ่าวขอโทษนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะมาเจ้าค่ะ
ตามพ่อมา
อย่าดิ้นนะเจ้าค่ะไปบ่าวขอโทษนะจับให้ดี ไปเจ้าค่ะไปเจ้าค่ะ